คุณรู้หรือเปล่าว่าประชาธิปไตยคือการมีส่วนร่วมของประชาชน และถ้าประชาชนไม่มีคุณภาพ ประชาธิปไตยก็ไม่มีคุณภาพ ฉะนั้นประชาชนจึงต้องถูกอัปเกรดเป็นพลเมือง และนี่คือทอฝัน เด็กหญิงที่อยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน จึงรวมกลุ่มและหาเสียง โดยใช้แนวคิด คือ ทุกคนต้องเป็นพลเมือง พลเมืองคือคำว่าพละกับเมือง รวมกันคือพลังของเมือง ถ้าทุกคนเป็นพลังที่ช่วยกันสร้างและพัฒนาบ้านเมือง ประเทศของเราก็จะเจริญและมีความสุข เราจึงต้องมีความรู้คู่กับคุณธรรม เราต้องมีจิตสำนึกที่ดี รู้หน้าที่ของเรา มีวินัยต่อตนเองและผู้อื่น เคารพกฎหมาย ใส่ใจสังคมและสิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมในกระบวนการทางประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปกป้อง ดูแล สร้าง พัฒนาเยาวชน และบ้านเมืองของเรา ในที่นี้ก็คือโรงเรียน แต่ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ ให้ไปดูคลิปของกกต.กันเลยนะ ทอฝันได้รับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียน ทำงานร่วมกับสภานักเรียนและคุณครู รวมถึงหน่วยงานอื่นๆ โดยส่งเสริมให้เพื่อนนักเรียนทุกคน มุ่งพัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองที่ดี แล้วคุณล่ะ เป็นหรือยังพลังเมือง รู้ยังพลังเมือง